เอาล่ะฮะ และแล้วในที่สุด หลังจากที่เรารอคอยมาเกือบหนึ่งเดือน ทางคุณบูมก็ได้ลงคลิป เจ็ดสิบเจ็ด part สี่ มาเป็นที่เรียบร้อย ผมต้องขอบอกเลยว่าเป็นอะไรที่สุดจัดจริงๆฮะ และคลิปมันยาวถึง ห้า นาทีเลย จากตอนแรกที่มีข่าวลือว่าจะ เจ็ด นาที และถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้ว เราไปดูกันดีกว่าครับว่า ในตอนที่ เจ็ดสิบเจ็ด part สี่ ทางคุณบูมเซอร์ไพรส์อะไรพวกเราบ้าง ในฉากแรกจะเป็นฉากต่อจากตอนที่แล้วเลยฮะ ก็คือเป็นฉากที่พวก Astro Toilet มา โดยจะมีพวก Obliterator Astro Toilet สาม ตัวฮะ แม่พอเรียกชื่อภาษาอังกฤษแล้วมันดูขลังจริงๆแฮะ ก่อนที่ลูกพี่อย่าง Juggernaut Astro Toilet จะบินเข้ามาพร้อมกับขู่ Titan TV Man เข้าไปหนึ่งทีครับว่ารอบนี้แกไม่ได้หนีไปไหนหรอก คราวนี้ตัวของ Titan TV Man ก็จะทำหน้าเอื่อมฮะพร้อมกับพูดว่า Hell no จะแปลว่าอะไรดีฮะ ถ้าแปลตรงๆก็คือ นรกไม่ล่ะ แต่ถ้าให้แปลแบบเข้าใจในไทยก็คือ ไม่ละโว้ยละมังนะครับ ก่อนที่พยายามจะใช้ควันวาร์ปหนีไป ซึ่งมีหรือที่เจ้า Juggernaut Astro Toilet จะยอม ที่แกพุ่งเข้าไปอย่างแรง ก่อนที่จะตบเข้าที่บ้องหู Titan TV Man หน้าโยกเลยฮะ และ Titan TV Man ก็คือตัวสไลด์ไปตามทางเลย คราวนี้ Titan TV Man ก็เลยต้องกางโล่ขึ้นมาพร้อมกับชักดาบของเขาออกมา เจ้า Juggernaut Astro Toilet ก็ไม่ยอมครับ พุ่งเข้ามาด้วยความเร็วสูง ก่อนจะซัดเข้าไปที่โล่ตูมหมัดแรกยังพอกันไหว แต่หมัดที่สองเท่านั้นแหละ โล่แตก แต่ Titan TV Man ก็ไม่ยอมฮะ เอามีดฟันสวนเข้าอย่างเร็ว จนโดนบริเวณลำตัวของเจ้า Juggernaut Astro Toilet จนได้ครับ แต่คือ Juggernaut Astro Toilet ไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนเลยโว้ย ที่ Titan TV Man ก็จะฟันต่ออีกฉาบ ซึ่งในระหว่างที่เกิดการระเบิด เราจะเห็นนะครับว่าจริง ๆ แล้ว Juggernaut Astro Toilet สามารถเอาแขนขึ้นมาบังรับดาบไว้ได้ แต่เจ้า Juggernaut Astro Toilet ก็ไม่ยอมให้มีครั้งที่สามฮะ เอามือมาจับแขนของ Titan TV Man เอาไว้ได้ ในระหว่างที่ดาบกำลังจะลอยมาปักหน้าพอดี และซัดหน้า Titan TV Man เข้าเต็มๆ และซัดสวนไปอีกที ก่อนที่จะหมุนตัวต่อยหน้าอีกที Titan TV Man ปิ้วกระเด็นเลยฮะ โอ้โห นึกว่าภาคมวยปล้ำคราวนี้ตัวของ Juggernaut Astro Toilet ก็จะปากแซบฮะ น่าสมเพช แล้วก็ได้ยิงกระสุนใส่ Titan TV Man ทันที แต่ Titan TV Man ก็มีไม้เด็ดเอาก้ามปูที่เคยได้มาจาก Detenor Astro Toilet เอามารับกระสุนของ Juggernaut Astro Toilet เอาไว้ได้ และได้หันมายิ้มพร้อมกับกวนว่าเซอร์ไพรส์และสวนกระสุนกลับไปฮะ ซึ่งจะมีเฟรมหนึ่งที่เราเห็นเลยนะฮะว่า Juggernaut Astro Toilet เซอร์ไพรส์จริง เพราะดวงตาเปลี่ยนไปเลยฮะ แต่เขาก็สามารถที่จะเอาโล่มากันเอาไว้ได้ ก่อนที่ Point of View Large Cameraman ของเราจะสั่นซ่าไปเลย ใช่ฮะ Point of View ของเรายังเป็นคนเดิม ตลอดตั้งแต่ part หนึ่งถึง part สี่เลยนะครับ โดยรอบนี้ตัวของ Titan TV Man ที่ยิ้มกวนๆ ก็ได้ทำการเร่งตัวเอง ก่อนที่จะกระโดดไปแบบแบบแบบบีเวอร์น่ารักเกิน และเขาก็สามารถจับตัวของ Juggernaut Astro Toilet เอาไว้ได้ฮะ และตูม ตัวของ Juggernaut Astro Toilet ก็พยายามจะต่อยสวนคืนมาถึง สอง ครั้งด้วยกัน โดยเราจะเห็นนะครับว่าหมัดของ Juggernaut Astro Toilet แรงมาก มันแรงถึงขนาดที่ทำให้ Titan TV Man สไลด์ถอยหลังมาเลยครับ ก่อนที่พยายามเอาปืนที่แขนยิง Titan TV Man แต่ก็ไม่ทันละโว้ย Titan TV Man ของผมได้ปืนไปแล้วเรียบร้อย อะไรกันครับเนี่ย ฝั่งพันธมิตรคือเป็นสายโด้ของจริงๆแถมยังฝากดาบทิ้งไว้ด้วยนะคราวนี้ตัวของ Titan ที วี Man ก็จะเอามันไปเชื่อมกับแขนตัวเองพร้อมยังทำหน้ายิ้มอยู่และได้ชาร์จลำแสงจากปืนยิงใส่ Juggernaut Astro Toilet แต่ Juggernaut Astro Toilet ก็สามารถเอาโล่มากันเอาไว้ได้จังหวะนี้พี่ Point of View ถึงกับนอนอยู่ที่พื้นเลยตัวของ Juggernaut Astro Toilet ก็จะพูดว่านี่แกก็ใช้อาวุธของข้ากับข้าอย่างนั้นเหรอโธ่พี่ Juggernaut Astro Toilet ขนาดของ Detenor Astro Toilet เพื่อนพี่ Titan ที วี Man เขาก็โดมาแล้วและใช่ฮะนี่เป็นครั้งแรกเลยที่ตัวของ Titan ที วี Man สามารถทำ damage กับ Juggernaut Astro Toilet ได้ครับเรียกได้ว่าสภาพไฟช็อตเป็นสีแดงเลย Titan ที วี Man ก็จะกวนฮะว่าโอ้โอจะร้องไห้เหรอจ๊ะพร้อมกับทำหน้าอีโมจิที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนฮะจะเป็นหน้าแบบยิ้มจนน้ำตาไหลฮะผมบอกเลยยังปั่น Juggernaut Astro Toilet ก็หนีเฉยแถมบอกว่าเดี๋ยวเจอกันเอ้าหนีเฉยอะไรกันครับเนี่ยตัวของ Titan ที วี Man ที่สบายใจแล้วก็จะบอกว่าขี้คลอดแล้วก็ได้พยายามจะว้ากลับบ้านด้วยความชิลพอนึกว่าทุกอย่างจบแล้วแต่ความจริงแล้ว Juggernaut Astro Toilet มันเหลี่ยมมันทำท่าจะหนีไปแต่แท้จริงแล้วมาตุยหลังเฉยอะไรกันครับเนี่ยศักดิ์สงศักดิ์ศรีไม่มีละมั้งและได้ใช้จังหวะที่ Titan ที วี Man เผลอซัด Titan ที วี Man จนล้มเลยฮะตูมแล้วเจ้า Juggernaut Astro Toilet ก็จะพูดต่อครับว่าลุกขึ้นมาดิพร้อมกับง้างหมัดซ้ำคนล้มซึ่ง Titan ที วี Man ก็จะเอาโล่ซับความเสียหายไปได้ฮะแต่คราวนี้โดนซัดอีกทีเป็นครั้งที่สองหน้าขมำเรียบร้อยส่วนก้ามปูที่โดนมาจาก Detenor Astro Toilet ก็โดนหักและโยนทิ้งไปเรียบร้อยคราวนี้ตัวของ Juggernaut Astro Toilet ก็จะพูดซ้ำอีกว่าลุกขึ้นมาดิวะ Titan ที วี Man ก็พยายามจะเอาปืนยิงฮะแต่ว่าก็โดนจับแขนเอาไว้ได้ซึ่งกระสุนมันก็ลอยไปด้วยนะ Juggernaut Astro Toilet ก็มองกระสุนลอยไปก่อนจะกลับมาดึงปืนของพี่แกคืนทันใดนั้นตัวของ Juggernaut Astro Toilet ก็จะดึงดาบจากแขนออกมาพร้อมกับควงดาบของ Titan ที วี Man เสียบทะลุเข้าไปที่หน้าจอของ Titan ที วี Man เต็มๆอิบอายจอแตกฮะแต่ผมขอพูดอะไรขัดจังหวะหน่อยฮะเราจะเห็นว่าข้างในของ Titan ที วี Man กลวงมากเลยแต่ถ้าหากเราสังเกตดีๆแล้วนะครับเราจะเห็นว่าข้างในมันมีอะไรม่วงๆที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเทคโนโลยีของพวก ที วี Man อยู่ด้วยครับซึ่ง Titan ที วี Man ก็ยังไม่ตุยฮะดึงดาบออกมาได้แต่ก็โดนซัดตรงท้ายทอยเข้าไปอีกทีหน้าคว่ำจูบพื้นอีกแล้วและหัวก็ได้หลุดออกมาเลยฮะ Juggernaut Astro Toilet ก็หยิบหัว Titan ที วี Man ออกมาพร้อมกับพูดว่าการสังหารที่น่าผิดหวังอารมณ์จะด่าว่า Titan ที วี Man กากว่างั้นเถอะแต่เองก็ไม่แมนป้าไปตุยหลังเขาเนี่ยเฮ้ย Juggernaut Astro Toilet ก็จะมองไปที่ Point of View แล้วก็บอกว่านี่นะเหรอทหารที่แข็งแกร่งที่สุดของพวกแกแต่ Titan ที วี Man ก็ยังไม่ตุยฮะและเอามีดเสียบเข้า Juggernaut Astro Toilet ไปหนึ่งทีเออเอ็งโง่เปล่าไม่รู้ว่าเดียวพวก ที วี Man เขาถอดหัวได้ซึ่งตรงจุดนี้น่าสนใจมากๆครับการที่พวก Astro Toilet ไม่รู้ว่าพวก Titan ที วี Man สามารถถอดหัวได้และไม่ได้ตายง่ายๆแสดงว่าพวกเขาไม่ค่อยมีข้อมูลเกี่ยวกับ Titan ที วี Man เลยฮะ Assailant Astro Toilet เองก็เข้ามาเป็น spy เก็บข้อมูลบ่อยๆแท้ๆคราวนี้ Titan ที วี Man เองก็ได้เอาพลังงานจากแกนกลางยิงใส่เข้าอย่างจังเป็นฉากเดียวกับตอนที่ยิงใส่ปู่วิทย์เลยฮะแต่เจ้า Juggernaut Astro Toilet ก็เอาดาบเสียบสวนขึ้นไปทันทีเรียกได้ว่าดาบปักคาร่าง Titan ที วี Man เลยครับและต่อยซัดจน Titan ที วี Man ร่วงฮะ Juggernaut Astro Toilet ก็จะพูดครับว่านอนไปซะเมื่อกี้ยังบอกให้เขาลุกอยู่เลยนะแม่ แต่หน้าตาของ Juggernaut Astro Toilet ผมเองก็ต้องขอบอกเลยว่า เละฮะ แสดงว่าได้รับ damage ไปพอสมควรเลย ซึ่งพี่แกก็จะปากแจ๋วต่อว่า การต่อต้านของพวกเจ้ามันไร้ประโยชน์ แต่แล้วด้านหลังก็ได้มี Obliterator Astro Toilet ลอยลงมาฮะพร้อมกับเสียงกรีดร้องแล้วก็ตูม ตุยเย่ Juggernaut Astro Toilet ก็หันกลับไปมองฮะว่าใคร ก่อนที่จะเห็น Obliterator Astro Toilet อีก สอง ตัว ที่พยายามยิงสวนใครสักคนอยู่ ซึ่งคนที่พวกเขายิงสวนไปคือกองทัพของพวก Skibidi Toilet นั่นเอง ที่ร้องเพลงที่ชวนให้เราคิดถึงสุดๆ โดยจากด้านซ้ายเราจะเห็น Jetpack Skibidi Toilet สอง ตัว ส่วนข้างล่างเราจะเห็น Mutant Skibidi Toilet ในขนาดไซส์แบบมนุษย์ด้วยฮะ แล้วก็จะมี Berserk Mutant Skibidi Toilet Buzzsaw Mutant Skibidi Toilet เรียกได้ว่ามากันครบเลยฮะ และในจังหวะที่ผมกดไปแค่ทีละเฟรม ในเสี้ยววิเราก็จะได้เห็นน้อง Cat Skibidi Toilet ด้วย น้องกลับมาแล้ว ซึ่งผมก็ได้โพสต์บอกในชุมชนไปช่วงเที่ยงๆฮะ ทุกคนก็แลดูเซอร์ไพรส์กันสุดๆ แล้วคือน้องมาแบบโคตร Easter egg น้องโผล่มาแค่ประมาณสามเฟรมเท่านั้น ผมคือแบบนั่งกดทีละเฟรม และดันเห็นพอดีไง แล้วเราจะได้เห็น Skibidi Toilet ตัวอื่นอีกเพียบในเฟรมนี้ฮะ ซึ่งเราจะเห็นนะครับว่า Jetpack Skibidi Toilet ที่อยู่ข้างบน ก็อึดเอาเรื่องเลยครับ เพราะเขาสามารถรับกระสุนจาก Obliterator Astro Toilet ได้ และไม่เป็นอะไรเลย และเราก็จะได้เห็นว่าพวก Strider เองก็กำลังยิงสวนกลับไปเช่นกันครับ ซึ่งตัวของ Berserker Mutant Skibidi Toilet ก็จะมองมาที่พี่ Point of View พร้อมกับยิ้มแย้มด้วยนะ อารมณ์เหมือนเจอเพื่อนเก่า แล้วก็ได้ใช้โทรโข่งประกาศอะไรสักอย่าง แล้วเราจะได้เห็นพี่ดีเจและพี่หน่วยสวัสดด้วย เรียกได้ว่ามากันครบ และจำเจ้าส้วมที่ผมพูดถึงไปในคลิปที่แล้วได้ไหมครับ พี่แกก็มาด้วยจริงๆ และสิ่งที่ Berserker Mutant Skibidi Toilet ทำก็คือ เรียกสั่งยิง missile นั่นเอง ตูม คราวนี้พวก Obliterator Astro Toilet ก็จะโดนเข้าอย่างจัง และลงไปนอนกองกับพื้นฮะ แต่ต่อให้พวกมันร่วงแล้ว พวกมันก็ยังพยายามยิงสวนกลับมาได้นะฮะโคตรถึกเลยโว้ย ทีนี้ก็ได้มี Mutant Skibidi Toilet ตัวหนึ่งที่ผมไม่รู้ว่าคือใครครับ หน้าตาคือแปลกมาก คือมันมืดด้วยฮะ ใครที่รู้บอกบุญผมด้วยนะครับ แถมปืนของ Mutant ตัวนี้แปลกมากฮะ เป็นปืนที่ผมไม่เคยเห็นมาก่อน ตัวของ Mutant ตัวนี้ได้พยายามมาปิดงานฮะ แต่ทว่าเจ้า Obliterator Astro Toilet ก็รู้ทัน มันพยายามจะกัดและเอาหัวชนฮะ แต่ Mutant Skibidi Toilet ก็สามารถกระโดดหลบไปได้แบบชิลๆ และได้ยิงปืนใส่ ซึ่งกระสุนที่ออกมาก็จะเป็นน้ำกรดฮะ โคตรเท่เลยโว้ย และดูจากกระบอกปลายปืน ที่เราจะเห็นว่ามีแสงจากการยิงเนี่ย พี่แกยิงไปสามนัดเลยฮะ และข้างหลังเราจะได้เจอกับหุ่นของปู่วิทย์ที่มาเก็บงานฮะ เฮ้ย หุ่นปู่วิทย์ใครเป็นคนขับล่ะเนี่ย ใช่ ที วี Woman หรือเปล่าครับ ซึ่งหุ่นปู่วิทย์ก็สามารถเก็บงานได้แบบชิวๆฮะ Juggernaut Astro Toilet ที่เห็นกองทัพโผล่มาเพียบ ก็ได้พูดครับว่า นั่นไม่ทำให้อะไรเปลี่ยนไปหรอกนะ เดี๋ยวเองก็รู้อะครับ ว่าจะเปลี่ยนไหมอโดเอ๋ย Titan ที วี Man ที่พยายามจะลุกขึ้นมา ก็โดนต่อยอีกแล้ว ต่อยจนคว่ำ Juggernaut Astro Toilet ก็จะพูดกับ Titan ที วี Man ครับว่า อีกไม่นาน แกก็จะได้พบกับโชคชะตาของแก ที่แย่ยิ่งกว่าความตาย โอ้โห ปากดีซะด้วย แต่แล้วอยู่ดีๆ ลุงจีแมนของผมก็เป็นผีหลอกวิญญาณหลอนโผล่เข้ามาเฟรมหนึ่งแต่แล้วอยู่ดีๆลุงจีแมนก็หายตัวอีกเฟรมหนึ่งแต่ทุกเฟรมที่ลุงจีแมนโผล่มาลุงแกจะเข้ามาใกล้เรื่อยๆแต่แล้วลุงจีแมนก็ได้ทำภารกิจ stealth ตุยหลังได้สำเร็จฮะซึ่งโคตรเท่เลยโว้ยและเหมือนผมจะเดาถูกฮะที่บริเวณหัวของจีแมนแกใส่อะไรเหมือนกับมงกุฎหรืออุปกรณ์ด้วยฮะแล้วก็ได้พูดกับ Juggernaut Astro Toilet ว่าคิดถึงฉันไหมไอ้หนูพร้อมกับรอยยิ้มและชาร์จพลังงานยิงใส่ Juggernaut Astro Toilet เรียบร้อยแต่ Juggernaut Astro Toilet ก็ไหวพริบดีฮะได้กางโล่เอาไว้ได้ทันโธ่ลุงไม่น่าพูดเลย Juggernaut Astro Toilet ก็จะได้พูดกับลุงฮะว่าอะไรที่ทำให้ท่านมาที่นี่กันล่ะท่านผู้บัญชาซึ่งลุงแกก็จะบอกว่าแกก็รู้จักฉันดีฉันไม่ทิ้งเพื่อนที่ดีที่สุดของฉันไว้ข้างหลังเอ้าเดี๋ยวลุงจะบอกว่า Titan TV Man เป็นเพื่อนรักแล้วเหรออย่างฮาตอนนั้นตีกันแทบตาย Titan TV Man ก็จะสวนฮะแพรมอะไรวะอย่างฮาเลยฮะเหมือนคนแก่ตีกันตัวของ Juggernaut Astro Toilet ก็จะพูดต่อครับว่าท่านดยุกจะไม่มีทางให้อภัยแก่การทรยศของท่านท่านไม่มีโอกาสได้ชัยชนะกับกองทัพของเราหรอกจากประโยคนี้ทำให้เรารู้แล้วฮะว่าระบบขุนนางของ Astro Toilet มีจริงและอย่างดยุกเองก็เป็นยศรองถัดมาจากพระราชาเลยนะครับเรียกได้ว่าแทบจะสูงที่สุดและดัชเชสก็เป็นคู่กับดยุกนั่นเองหมายความว่ามีความเป็นไปได้สูงมากครับที่ดยุกที่ Juggernaut พูดถึงจะหมายถึงสามีของดัชเชสครับแต่แล้วอยู่ดีๆก็ได้มีปืนติดไอพ่นของลุงจีแมนยิงมาที่ข้างหลังของตัว Juggernaut Astro Toilet ครับและลุงจีแมนก็ได้พูดว่าเอาจริงๆดิบ้าจริงๆนะนั่นมันเป็นปัญหาที่เล็กกระจ้อยร่อยที่ข้าจำไม่ได้ว่าเคยถามสักครั้งและได้ประกอบร่างฮะเฮ้ยนี่มันนี่มัน G-Man ห้าจุดศูนย์ จริงๆด้วยอันนี้มันแบบแปลนแบบเดียวกับที่เราเคยเห็นไปในแผนเลยนี่งี้ผมก็กาวถูกหลายจุดเลยดิช่วงนี้กาวถูกบ่อยซะด้วยไงซึ่งร่าง ห้าจุดศูนย์ นี้จากที่ผมดูยังขาดส่วนขาอยู่นะครับเพราะลุง G-Man ห้าจุดศูนย์ จริงๆแล้วมีขาด้วยและทันใดนั้นตัวของลุง G-Man ก็ได้พุ่งใส่ Juggernaut Astro Toilet ครับแล้วก็ได้ซัดรัวๆซึ่งอันนี้มันดูเป็นร่างกายแบบเดียวกันกับ Juggernaut Astro Toilet เลยครับ Juggernaut Astro Toilet ก็ได้เอาโล่มากันและพยายามจะสวนกลับฮะแล้วก็ได้หมุนสวนลุงทันทีและเราจะได้เห็นนะครับว่าหน้าของลุงจีแมนแกใส่อะไรที่เหมือนกับมงกุฎจริงๆนั่นแหละซึ่งลุงแกก็พยายามจะยิงสวน Juggernaut Astro Toilet กลับไปแต่เจ้า Juggernaut Astro Toilet ก็สามารถจะกาง barrier ไว้ได้ครับและลุงจีแมนของเราก็ต่อยจนโล่พังก่อนที่เจ้า Juggernaut Astro Toilet จะปากดีอีกแล้วแล้วก็ได้พูดว่านั่นคือทั้งหมดที่ดาวโลกให้ท่านอย่างนั้นเหรอท่านเหลืออะไรจากช่วงเวลาที่ท่านรุ่งโรจน์บ้างเนี่ยลุงแกก็อย่างเท่แล้วก็พูดว่าก็ลองมาสู้กับข้าดูสิแล้วก็ได้พุ่งไปอย่างรวดเร็วฮะส่วน Juggernaut Astro Toilet ก็ตามไปบวกหนึ่งหนึ่งกับลุงต่อแล้วคือ Juggernaut มองหน้า Point of View ด้วยนะก่อนจะไปและแล้วยานของพวก Astro Toilet ก็มาจนได้ฮะและพร้อมที่จะยิงใส่ Point of View แต่ทว่าพี่ Titan TV Man ของเราก็ได้เปิดควันวาร์ปพอดีตัวของ Point of View ก็รีบจำเอาเข้าไปในวาร์ปอย่างเร็วและใช่ฮะ Point of View ของเรารอดโว้ยรอดเพราะ G-Man เลยรวมถึง Titan TV Man ด้วยก็จบไปแล้วครับกับตอนที่ เจ็ดสิบเจ็ด part สี่ สรุปลุง G-Man ของผมไปดวลหนึ่งหนึ่งกับ Juggernaut Astro Toilet เฉยเลยว่ะเพื่อนๆคิดว่าไงบ้างครับคิดว่าจะมี part ห้าไหมแต่ดีใจสุดๆที่ตัวของ Point of View รอดนี่แหละแถมน้องแคท Skibidi Toilet ก็โผล่มาแล้วผมคิดว่า อาจจะทำคลิปกล่าวเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Skibidi Toilet อีกสักคลิปดีกว่าฮะ แต่ขอไปคิดหัวข้อก่อนครับ โอเคฮะสำหรับวันนี้ก็คงประมาณนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า